เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะว่ามี Death Grip จริงหรือเปล่านะครับ ก็คือตอนนี้สัญญาณเนี่ยเต็ม เต็มเปี่ยมเต็มพิกัดมาก เดี๋ยวเราจะลองดูว่า Death Grip เนี่ยมีจริงไหมเพราะตอนนั้นผมบอกไว้แล้วว่าถ้าจับด้วย Death Grip จับท่า Death Grip เนี่ยสามสิบวินาทีสัญญาณจะลงมาได้ถึงสามขีดเลย ลองดู Death Grip ก็จับกันอย่างนี้ นะครับ มันก็จะมี ตัวแถบ เสาอากาศอยู่ตรงนี้ พอเราจับท่า Death Grip แล้วเนี่ย เราก็มาดูว่าสัญญาณมันลงไปจริงไหมนะครับหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆนับเวลา เพียงแค่ไม่ถึงไม่กี่วินาทีเท่านั้นก็สังเกตว่า สัญญาณเนี่ยเสาหายไปละขีดหนึ่ง สิบห้าวินาทีผ่านไปนะครับ แล้วก็ประมาณยี่สิบวินาทีผ่านไปสัญญาณก็ลงมาเหลือสามขีด ก็เห็นชัดว่าสัญญาณลงไปได้ประมาณสองขีดประมาณสองขีดจากห้าเหลือสามนะครับทีนี้ ผมก็จะปล่อยออกจาก ท่า Death Grip แล้วดูว่าสัญญาณเนี่ยกลับคืนมาเหมือนเดิมไหม กลับมาเป็นสี่ภายในพริบตานะครับ แล้วก็ห้า ก็ชัดเจนครับลองเอาใหม่ ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยการจับกลับมาท่า Death Grip อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับเข้ามาดูใกล้ๆว่าด้วยท่า Death Grip จะทำให้สัญญาณหายอีกรอบหรือไม่ อันนี้เพื่อคือยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เป็นผลมาจากการที่อยู่ๆสัญญาณมัน drop กระทันหัน อันเป็นเหตุมาจากอยู่ๆสัญญาณไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ห้าเหลือสี่แล้ว พอเปลี่ยนเป็น Death Grip ปุ๊บนี่ห้าเหลือสี่เลย แต่ว่าวันนี้ไม่ลงไปเหลือสามนะครับก็คือ เข้าใจว่าอ้าวลงมาเหลือสามพอดีเลย ก็น่าจะเป็นชัวร์นะครับไม่มัวนิ่มและ Death Grip มีปัญหาแน่นอน แต่ว่าทั้งนี้เข้าใจว่าน่าจะขึ้นอยู่กับ ตรงสถานที่ด้วยนะครับว่าสถานที่ที่เราอยู่ณตอนนั้นเนี่ย มันเป็นพื้นที่ไหนแล้วก็มีความแรงของสัญญาณมากน้อยขนาดไหนด้วยนี่ตอนนี้ผมปล่อยจาก Death Grip แล้วนะครับสัญญาณก็ กลับเข้ามาที่เดิมห้าขีด ก็คือถ้าเกิดว่าพื้นที่สัญญาณเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนนะครับ หรือว่าบางจุดที่ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น คือผมลองจับ Dead Grip เนี่ยทั่วบ้านละก็มีอยู่ที่นี่ที่เดียวคือที่บริเวณโซฟาที่นั่งอยู่ ถึงจะมี Dead Grip เกิดขึ้นได้นะครับ ทั้งทั้งที่ความจริงแล้ว สัญญาณผมเนี่ยค่อนข้างเต็ม